นะคะ มีหลายท่านถามเข้ามาเนาะว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเทรนด์อะไรคะนะคะเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยคุณดูดีๆนะ คุณดูอย่างนี้เลย ให้ดูกราฟ day เป็นหลัก ถ้าจะดูเทรนด์หลักให้ดูกราฟ day กราฟ day เนี่ยนะคะ มันเป็นเทรนด์ขาขึ้น เห็นไหมคะ มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนาะ กราฟ day เนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้น ทีนี้เนี่ย เรามาดูแยกเป็นแท่งต่อแท่ง ถ้าคุณดูแท่งเทียนแท่งต่อแท่งปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นอะไรคะ sideway ระยะสั้นนะคะ มันเป็น sideway ระยะสั้น ซึ่งวิธีการวิเคราะห์แท่งต่อแท่งเนี่ยลุงสอนไปแล้วใน pending order นะคะ มันเป็น sideway ระยะสั้น มันไม่ใช่ระยะยาวนะคะอ่ะนะคะ sideway ระยะสั้นนะ เนี่ยอ่ะมันคือแท่งทะเลาะกันที่ลุงสอนนั่นแหละนะคะ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ก็สามารถเข้าออเดอร์ได้ วาง pending order ได้ปกติที่สอนนะคะถ้าใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ย ให้ท่านเฝ้ากราฟ เฝ้ากราฟหมายถึงให้ท่านใช้ scalping scalping มีจุดเด่นในเรื่องของ sideways trend นะคะ ให้ท่านปรับ time frame นะคะ ไปที่ time frame อะไรคะ 15 นาทีก็ได้ หรือว่า 5 นาทีก็ได้นะคะ นะคะ ตอนนี้มันเป็น sideway trend นะคะ เนี่ยเห็นไหม ก็คือถ้าเป็น sideway trend เนี่ยมันจะวิ่งอยู่ในกรอบแบบเนี้ย เห็นไหมคะเนี่ย มันจะวิ่งอยู่ในกรอบที่เราตีกันเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยมีกลุ่มก้อนเมฆสีแดง มีสัญญาณสั่ง sell ก็ sell นะคะ อันนี้มีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียว มีสัญญาณสั่ง buy ก็ buy indicator ที่ลุงให้ไปอ่ะสอง indicator ที่เกี่ยวกับ price action อ่ะใช้ได้ทั้งหมดนะคะอ่ะนะคะ มาดูต่อนะว่ามันจะเป็น sideway trend แบบไหน อันนี้ time frame 5 นาทีนะคะเนี่ย เนี่ยนะคะเนี่ย มันก็สั่ง buy ได้ มีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ buy ได้อ่ะไปดูเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ sell ได้ เนื่องจากว่ามันชนข้างบนเนาะ มันมีกลุ่มก้อนเมฆสีอะไรคะ สีแดง แล้วก็มีสัญญาณสั่ง sell อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวลุงดึงขึ้นเยอะๆนะคะเนี่ย เห็นไหม มันมีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวที่อยู่ด้านล่างเนี่ย เห็นไหมคะ9 19นาฬิกา40 นาทีเนี่ย จากนั้นเนี่ยมันก็มีสัญญาณสั่ง buy ขึ้นมา เห็นไหมบริเวณเดียวกันนะห่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ เนี่ย แล้วก็ออกออเดอร์ buy ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยเป็น sideway up นะคะ ก็คือมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ แล้วก็มี sideway อยู่ แล้วก็อาจจะเรียกมันว่า sideway up หรือ sideway นั่นแหละ ตอนนี้มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ แต่ว่าแท่งต่อแท่งเนี่ยมันเป็น sideway ถ้าเทรนด์ใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ขาขึ้น เทรนด์ย่อยของกราฟ day เหมือนกัน มันจะเป็น sideway เราจึงเรียกมันว่า sideway up นะคะ ก็หรือว่าใครจะเรียกว่า sideway ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ sideway อยู่อะนะคะ ตอนนี้เทรนใหญ่อะนะคะมันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วมันจะมีแท่งเทียนนะคะ แท่งนี้ที่มันเป็นเขาเรียกว่า แท่งทะเลาะกันนะคะที่ลุงสอนไปใน Pending order เนาะนะคะมันเป็นการทะเลาะกันในระยะสั้นนะคะมันจะ sideway ไม่นานหรอกถ้าเป็นแท่งแบบนี้นะ นะคะเดี๋ยวก็หลุดกรอบแล้วนะคะถ้าจะหลุดกรอบจริงๆก็ต้องมีเนื้อเทียน กลืนกินแท่งสองเส้นสองเส้นนี้นะคะ นะคะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะปิดยังไงถ้าเขาปิด อยู่บนแท่งนี้เนาะสมมุติว่าปิดเขียวข้างบนเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็น up trend แล้วล่ะนะคะก็น่าจะเป็นก็จะหลุดออกจาก sideway ก็น่าจะเป็นเทรนขาขึ้นไปเลยนะคะณตอนนี้มันยังเป็น sideway trend ระยะสั้นอยู่นะคะ โอเคเนาะนะคะ